วันนี้เราจะมาพบกับ Dare to Disrupt
พิชิตทุกเส้นทางโหด
เย้
เย้
ต้องบอกว่ารถเขาเยี่ยมมากที่สามารถผ่านอุปสรรคแบบเยอะได้ขนาดนี้มันน้ำมันเกิน5 station นะคะ มีแต่น้ำน้ำน้ำอ่ะ
มีน้ำมีหินมีทางแคบอีกเนาะ
ใช่ แล้วก็จุดเวลาที่รถมันเอียงอะค่ะ มันเอียงแบบมันเอียงเวอร์อะมันเอียงจนมันจะตะแคงอยู่แล้วอะ
และตอนนั้นตอนเอียงขนาดนั้นล้อข้างหลังก็ลอยใช้อะไรช่วยพี่แล้วแบบเอ้ยรู้สึกไม่เป็นไรอะไรช่วย
ใช้รถช่วยค่ะกับระบบที่4 low ใช่ไหม 4L ใช่ไหม
4L ครับผม
ก็แค่หมุนไปที่ฟังก์ชันนั้นนะคะแล้วก็ฟังพี่ instructor เนาะก็ผ่านอุปสรรคไปได้
เขาได้ให้กดอะไรไหมพี่
Diff lock ปะ กด diff lock แล้วก็ตัวรถเขาอะค่ะมันจะเป็นระบบที่พาขับเคลื่อนนะคะแค่เราประคองพวงมาลัยอะมันก็พาไปได้แล้วแล้วก็ประคองเบรก
ง่ายๆเลยเนาะ
ง่ายมาก
โอเค
ค่ะ
งั้นขอ3คำให้ Athlete
มันสุดยอด
ขออีกคำถามหนึ่งครับ
ค่ะ
กล้องของ Athlete เป็นยังไง
กล้องของ Athlete ต้องบอกว่ามีความคมชัดสูงแล้วก็มีความแม่นยำสูงมาก คิดว่า ถ้าในรถระดับเดียวกันเนาะหรือรถที่เหนือระดับกว่านี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นนะทั้งมุมกว้างแล้วก็ความคมชัด ต้องบอกว่าไม่ต้องซื้อกล้องค่ะซื้อรถดีกว่า สำหรับใครที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆอันนี้นะคะ ยังมีโอกาสสำหรับทุกๆโชว์รูมนะต้องบอกว่าตอนนี้ ได้ข่าวว่ารถทดลองขับเนี่ยเขามีให้ลองขับกับโชว์รูมของ Mitsubishi เนี่ยทั่วประเทศแล้ววันไหนว่างแวะเข้าไปลองขับกันถึงอาจจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันที่มันสุดโหดขนาดนี้แต่ฟังก์ชันที่เป็น 4 High หรือฟังก์ชันที่อัตราเร่งหรือการใช้พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยสามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมค่ะเชิญชวนค่ะอยากให้ไปลองขับจริงๆกับ All New Triton Athlete ค่ะ